มาแล้วครับขบวนห้าหนึ่งเจ็ด วันนี้นี่มาเร็วเป็นประวัติศาสตร์นะครับ ตอนนี้ สิบหกนาฬิกาสิบสองนาทีนะครับ สี่โมง สี่โมงเย็นนะครับ มาเร็วมากครับขบวนห้าหนึ่งเจ็ดวันนี้ ขบวนสี่หนึ่งแปดนี่ก็กำลังจะเข้าบ้านไผ่เลยนะครับน่าจะสวนกันแถวผมถ่ายนะครับ ทิ้งห่างสี่หนึ่งเจ็ดนี่สี่หนึ่งเจ็ดเพิ่งออกชุมทางจีระนะครับตอนนี้ <laughs> โอ้วันนี้มาเร็วมากครับขบวนห้าหนึ่งเจ็ด เนี่ยสี่หนึ่งแปดก็เข้ามานะครับสวนกันตรงผมถ่ายพอดี <laughs> ไปแล้วครับขบวนสี่หนึ่งแปด